นี่ว่าว พุ้น เอาแล้ว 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 เออ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว นี่ คือแน่นอนเหรอวะ หย่อนเชือก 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 ขึ้นแล้วนั่น โอ้ ขึ้นดีแล้ววะ พอแล้วบักหลา พอแล้ว หย่อนเชือกเอา หย่อนเชือกเอา พอแล้ว พอแล้ว <laughs> หย่อนเชือกเอา หย่อนเชือกเอา เออ <laughs> แล่นอย่างเดียวครับ เด็กน้อยแล่นอย่างเดียวครับ <laughs> เออ ว่าวขึ้นดีว่ะ นี่ครับ เป็นกิจกรรมของเด็กน้อย ชนบทครับ ชนบท บ้านนอกเฮานี่แล่นว่าวออกกำลังกาย ในเมืองก็เล่นเกมครับ บ้านนอกเฮาแล่นว่าวครับ แล่นว่าว พู้นขึ้นแล้ว พอแล้วบักหลา พอแล้ว ถอยมา หย่อนเชือกเอา เด็กน้อยครับ แล่นอย่างเดียว <laughs> พู้นครับ ว่าว โอ้ แล่นไป ม่วนครับ เด็กน้อยแล่นว่าว ออกกำลังกายไปในตัวครับ เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กน้อยออกกำลังกายครับ พู้น แล่นไปไกลแล้วบักหลา เอ้า ขาด ขาด โอ้ เชือกขาด มีตัว เชือกขาด ตกแล้ว ลงน้ำซะเนาะ มี ลงน้ำติ โอ้ บ่เป็นหยัง ถุงยาง <laughs> เลียดมาแล้วครับ เลียดมาแล้ว เชือกขาดติบักหลา โอ้ย เชือกขาด บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง นี่ครับ มันแล่นเดินเขาถมดินแล้วใหม่ๆ ครับ เชือกขาดติ โอ้ย ตกน้ำ เบิ่งรถเด้อน่ะ เบิ่งรถเด้อน่ะ <laughs> เด็กน้อยครับ นี่ วิถีชนบทครับ แล่นว่าวครับ แล่นว่าว เชือกขาด เอ้ย เด็กน้อย ม่วนคัก ได้แล่นกับม่วนแล้ว <laughs> โอ้ย เชือกขาด <laughs> เออ เชือกว่ามัน ดีอยู่ เป็นถุงยาง หย่อนลงมา ดึงเอาทางนี้ หย่อนให้มัน เชือกมันตกทางนี้แล้วก็ดึงเอา ไปแม่บักหลา ระวังตกน้ำเด้อ ไปบักหลาไปเบิ่งมันจมน้ำบ่ <laughs> เออ มันจมน้ำเหรอ ไป ไป ไปกับยายบุญ นี่ครับ พาหลานไปนำเบิ่งว่าว ขาดกำลังขึ้นดีๆ ตกน้ำนี่ เด็กน้อยมันเฮาเล่นว่าวเนาะ นี่หย่อนลงมานี่ มาดึงเอานี่ แม่คุณ ตกน้ำ
มันก็ดึงแล้ว มันลากไปไม่ได้แล้ว
ไหน
เห็นเชือกมันยาวแล้ว มันจะติดอยู่ต้นไม้เด้
อ๋อ มันติดต้นไม้ โอ้ ทำไงจะเอาได้นี่
นั่นนะได้เขา
ฮะ
ลากมาแล้ว
เขาลากมาแล้ว
โอ้ เขาลากมาแล้ว โอ้ จมน้ำเลย นี่ มา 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 มาดูนี่ มันลอยมาแล้วนี่ มันลอยมาแล้วนี่ หย่อนลงมาเชือกแล้วมาดึง มาดึงทางพี้ จมน้ำแล้ว ว่าวตกน้ำ <laughs> เอ้ย คล้องไว้ แข็งไว้ คล้องไว้ เออ หลุดมาแล้ว โอ้ย คล้องไม้อีก ขาดซะเนาะ โอ้ ปลา เด็กน้อยครับ ม่วนครับ แล่นว่าว ลมหนาวมาแล้ว ว่าวตกน้ำมึง พูนดึงอยู่ทางพู้นเจ้าของ อะไรคือบ่เอาว่าวมานำ คือบ่เอามาแล่นนำเขา <laughs> ตกน้ำ โอ้ย คล้องไม้อยู่กลางน้ำซ้ำ เอาขึ้นได้บ่นี่ นี่ครับ วิถีชาวบ้านชนบท บ้านนอกเฮา เด็กน้อยแล่นว่าวครับ พ่อแม่ก็ทำงาน ตัดอ้อยตัดหยังไป เด็กน้อยก็เล่นว่าวครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำนะครับ สวัสดีครับ